เพื่อนๆเมื่อคืนนะ ตอนตีหนึ่งกว่าจะตีสองมีเรื่องระทึกขวัญจากแม่ <laughs> เราจะมาเล่าให้ฟังจ้ะก็คือว่าแม่โทรหาอ้นตอนประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้าจำได้ตีหนึ่งสี่สิบห้าแม่บอกว่าเสียงแม่ก่อนนะ
ตีหนึ่ง
อ้น แม่ไม่ไหวเนี่ยแม่จะตายอยู่แล้ว มีตำรวจโทรมาว่าอาร์ตอะโดนจับ
กับโอ๊ตไง
จับอาจับกับโอ๊ตแล้วเจออะไร
โอ๊ตสองคน
เจอยาบ้าอะใช้กับ
เจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าโอ๊ต
ในกระเป๋าโอ๊ต
ใช่
เรื่องราวเป็นอย่างนี้เลย
เจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าโอ๊ต
อ่าแล้วยังไงแม่พูดดังๆหน่อย
แล้วอะแล้วก็อาร์ตอาร์ตมากับโอ๊ตไงอาร์ตก็ต้องโดนด้วย
อืม อ่า
ใช่ไหมแล้วตำรวจก็ พูดรวบรัดเลยบอกแม่ว่า
อืม
เอางี้ โอนเงินมาให้ให้ตำรวจเนี่ยหกหมื่น
อืม
แล้วเดี๋ยวจะปล่อยอาร์ตกลับบ้านกับโอ๊ตสองคน
จบ
จบเรื่องนี้จบ
จากนั้นอ่ะ
จากนั้นแม่ยังไม่ทันจะเอออว่าโอเคโอนหรือไม่โอนแม่กำลังมึนอยู่
อืม
มันก็เลยบอกว่า โอนมาแค่สามหมื่นก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะปล่อยสองคนนี้กลับ
อ่ะ
และเหลือที่เหลือเนี่ย ค่อยโอนพรุ่งนี้เช้า
อ่ะ
แล้วแม่ก็เลยบอกว่า รอแป๊บหนึ่งนะแล้วแม่ก็วางหู
แม่ก็โทรหาอ้น
แล้วแม่ก็โทรหาอ้นทันทีว่าเป็นนี้เล่าให้อ้นฟังเป็นแบบนี้แบบนี้
อ่ะ คืออ้นฟังแวบแรกเนี่ยก็ตกใจอยู่แล้วเพราะว่าด้วยเวลาตีสองนึกออกไหมคะด้วยเวลายามวิกาลคือจริงๆถ้าโทรถ้าโทรกลางวันเนี่ยเราตัดสายกันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราจะรู้ว่าเอ๊ะมันผิดปกติคือแต่แต่เท่าที่อ้นฟังจากแม่เนี่ยสิ่งที่ผิดปกติหนึ่งอย่างคือ
อืม
น้องเราไม่เล่นยาอยู่แล้วโอ๊ตเอิร์ธอะไรเนี่ยไม่ไม่มีประวัติทางด้านนี้แล้วยี่ห้วยาบ้าเราก็แต่
ไม่ไม่มี ใช้คำว่ายาบ้าใช่
ใช่แต่ด้วยความตีสองเราก็ใจเต้นนิดนึงว่าเอ๊ะหรือมันยังไงอ้นก็ต้องโทรหาอาร์ตแม่ก็ตั้งสติโดยการโทรหาอ้นอ้นก็โทรหาอาร์ตอาร์ตไม่รับหนึ่ง เสร็จปั๊บเอ๊ะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องโทรหาน้องแยม น้องแยมไม่รับอีกหนึ่งก็เลยตั้งสติขึ้นมาแล้วอ้นก็โทรหาพี่สาวอีกคนนึงที่เป็นหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินของอ้นเนี่ย
แม่ไม่รับ
<laughs> ที่เกิดอะไรเราต้องฉุกเฉินต้องคุยก็ให้สติกันว่าเอาไปเอาไปเอารายละเอียดมาซิสอนอไหนอะไรเดี๋ยวเราจะได้ขับออกไปหาอาร์ตกับโอ๊ตเลย เราจะต้องไปที่เกิดเหตุถูกไหมแม่อ้าวก็บอกเราจะไปอ้นก็เลยโทรหาแม่เป็นครั้งที่สองว่าแม่สอนอไหน
ใช่ใช่ ไม่รู้
แม่ก็พูดว่าไม่มีคำว่าสอนอเลย
ใช่เพียงแต่บอกว่าโอนตังค์ให้จากหกหมื่นเนี่ยให้สามหมื่นก่อนแล้วก็จะปล่อยสองคนนี้
ถูกไหม อ่ะ อ่ะแล้วอ้น
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
อ้นก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าไม่มีการโอนเกิดขึ้นฟังอ้นนะไม่มีการโอนนะจากนี้แล้วที่มาตังหงิดคือทุกคนมีสติ คือถ้าเรื่องมันขนาดนี้แล้วเลทหกหมื่นแล้วมาลดเหลือสามหมื่นเนี่ยมันจะต้องเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเราก็เริ่มมีรอยยิ้มกันแล้วว่าอืมอ่ะ
เสร็จแล้ว แล้วก็ต่อเอ่อแม่ก็โทรก็โทรมาหาแม่อีก
อืม
โทรมาหาแม่เสร็จแล้วแม่บอกว่าไหนขอพูดกับอาร์ตสิ
อืม
พูดกับอาร์ตก่อนพูดกับอาร์ตก่อนเออ เขาได้อาร์ตพูดออกมาว่าแม่